ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ สาม หนึ่ง เรามียา
รายการจากช่องอนุรักษ์ทีวีต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ ANURAK NEWS ครับพบกันเวลา สิบแปดนาฬิกาถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพี่น้องครับวันนี้นะครับเป็นประเด็นต่อเนื่องนะครับกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราได้นำเสนอนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการค้นพบนะครับหลุมหลบภัยนะครับหรือหลุมที่ใช้ในการต่อสู้นะครับระหว่างดินแดนปาเลสไตน์และอิสราเอลนะครับสำหรับอิสราเอลนะครับที่พบนะครับในซากปรักหักพังซึ่งวันนี้เนี่ยพี่น้องครับมันมีเรื่องราวของกระบวนการนะครับการใช้สนามเพาะนะครับนำสู่การรบนะครับในเรื่องราวของประวัติศาสตร์อิสลามนะครับที่สำคัญที่สุดครับอาจจะมีบางชาตินะครับที่เรียกได้ว่าใช้สนามเพาะในการรบในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับและมีการเขียนตำรับตำราครับเรียกได้ว่ามีการอ้างอิงนะว่าเขาเนี่ยเป็นต้นตำรับในการคิดนะครับเรื่องของสนามเพาะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับโดยเฉพาะถ้าหากว่าไล่ไทม์ไลน์แล้วเนี่ยนะครับประวัติศาสตร์อิสลามเนี่ยเกิดก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์อิสลามเนี่ยนะครับก็มีการแนะนำนะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการใช้สนามเพาะในการรบซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับเมืองมะดีนะห์เนี่ยถูกปิดล้อมในประวัติศาสตร์อิสลามนะครับผ่านสงครามที่ชื่อว่าสงครามคอนดักนะครับดังนั้นครับพี่น้องครับวันนี้อยากจะเริ่มต้นนะครับกับพี่น้องผู้ศรัทธาก่อนจะไปไล่เลียงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อิสลามนะครับและประวัติศาสตร์โลกให้พี่น้องเนี่ยได้พอเข้าใจนะครับโดยสังเขปจากการสรุปในประเด็นต่างๆที่ผมได้ได้หยิบยกมานะครับผ่านหลักฐานทางประวัติศาสตร์อิสลามนะครับและหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับที่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องราวที่เป็นนักวิชาการสากลเนี่ยที่เขาเขียนขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยพี่น้องครับวันนี้อยากให้แยกประเด็นนะครับกับหลักฐานเรื่องราวที่วันนี้เนี่ยได้หยิบยกนะครับที่เป็นเนื้อหาสาระแล้วก็ให้พี่น้องเนี่ยได้ทำความเข้าใจในสองหลักฐานนะครับเพื่อที่จะได้เชื่อมโยงนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำไปสู่นะครับเรื่องราวที่เรานั้นสามารถที่จะนะครับหยิบยกการรับรองนะครับว่าอิสลามนั้นนะครับเป็นบุคคลที่คิดในเรื่องราวของสนามเพาะนะครับมาสู่การรบหรือการทำสงครามนั่นเองนะครับเอาละครับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับก่อนที่เราจะเริ่มต้นนะครับเน้นย้ำที่กองทุนกันสักนิดหนึ่งครับตอนนี้กองทุนของเรานะครับคงเหลืออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้ อยสิบสี่ กองทุนครับอยากให้พี่น้องนะครับได้โทรเข้ามาร่วมสนับสนุนนะครับผ่านรายการ ANURAK NEWS นะครับที่เบอร์ของผมครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม เก้า สาม ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง นะครับผ่านรายการ ANURAK NEWS ในวันนี้นะครับกับกองทุนที่ยังคงเหลืออยู่ซึ่งกองทุนนะครับยังคงเหลือนะครับที่เป็นเศษอยู่สี่กองทุนครับกองทุนละสามร้อยบาทก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่น้องสามารถปิดกองทุนกันได้เลยนะครับเอาละครับเริ่มต้นครับกับภาพจารึกนะครับทางประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นครับวันนี้เนี่ยอยากจะเริ่มต้นนะครับกับการเขียนงานเขียนนะครับทางประวัติศาสตร์ของนักวิชาการทางด้านประวัติศาสตร์กันสักนิดหนึ่งนะครับซึ่งนักวิชาการทางด้านประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับก็มีการเขียนนะภาพเขียนซึ่งเป็นจารึกทางประวัติศาสตร์นะครับของการต่อสู้นะครับระหว่างนะครับท่านอาลีบินอบีตอเลบนะครับกับท่านนะครับอัม อิบนุนะครับ ซึ่งต้องบอกกับพี่น้องผู้ศรัทธานะครับว่าจารึกเนี่ยนะครับเป็นจารึกนะครับที่มีการ วาดนะครับโดยนักประวัติศาสตร์นะครับชาวตะวันตกแต่อยากจะหยิบยกหลักฐานนี้ครับว่าพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักครับ นักประวัติศาสตร์ชาวตะวันตกนะครับได้มีการนะครับวาดรูปภาพนะครับเหล่านี้นะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์นะครับต่อการต่อสู้นะครับระหว่างนะครับในตอนนั้นเนี่ยชาวมุสลิมนะครับกับชนเผ่าต่างๆในเมืองมักกะครับหนึ่งในชนเผ่าในในเมืองมักกะนะครับที่ทำการต่อสู้นะครับคือเผ่ากุเรชและชนเผ่ายิวนะครับที่ไม่ยอมรับนะครับในอันอิสลามแล้วก็มาปิดล้อมนะครับเมืองมะดีนะห์ในเวลานั้นนะครับเอาละครับพี่น้องครับจากภาพจารึกนี้พี่น้องผู้ศรัทธาครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าภาพจารึกนี้นะครับเป็นภาพจารึกนะครับที่ เหล่านะครับสงหลายๆคนเนี่ยอาจจะเรียกนะครับชาวตะวันตกเนี่ยเขาจะเรียกนะครับสงครามคอนดักเนี่ยว่าสงครามพันธมิตรพี่น้องครับดังนั้นครับสงครามพันธมิตรที่ชาวตะวันตกเนี่ยเล่าเนี่ยนะครับใครเป็นพันธมิตรใครอะไรนะครับคือบุคคลนะครับที่เป็นพันธมิตรกันในการต่อสู้ครับต้องบอกก่อนเลยครับว่ากลุ่มที่เป็นพันธมิตรกันนะครับคือกลุ่มชาวยิวชาวกุเรชนะครับและชนเผ่าต่างๆที่อยู่ในเมืองมักกะนะครับเช่นนะครับชนเผ่านูนุรนะครับชนเผ่าคอยบัตนะครับชนเผ่าฮูไมนะครับชนเผ่าอัลฟิลนะครับชนเผ่าเหล่านี้พี่น้องผู้ศรัทธาครับเป็นชนเผ่าที่อยู่ในเมืองมักกะร่วมมือกันนะครับอยากที่จะทำหน้าที่นะครับในการที่จะปิดล้อมเมืองมะดีนะห์นะครับแล้วก็จัดกองทัพกองกำลังนะครับจำนวน หนึ่งหมื่น นายในการเข้าไปปิดล้อมเมืองมะดีนะห์พี่น้องทราบไหมครับว่า อิสลามนะครับที่อยู่ในเมืองมะดีนะห์เนี่ยนะครับที่ถูกปิดล้อมในเวลานั้นนะครับหรือที่เรารู้จักกันในสงครามคอนดักนะครับมีกองกำลังเพียงแค่ สามพัน นายเท่านั้นอันนี้เป็นบันทึกนะครับที่ถูกระบุเอาไว้จากบันทึกของชาวตะวันตกนะครับที่ได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากกระบวนการอธิบายถึงนะครับการ เล่านะครับถึงการไล่เลียงเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับผ่านการสะท้อนการต่อสู้ระหว่างนะครับมุสลิมในเมืองมะดีนะห์และชนเผ่าต่างๆรวมไปจนกระทั่งถึงชนชาวยิวนะครับในเมืองมะดีนะห์ด้วยกับการสู้รบในสงครามคอนดักหรือนะครับตะวันตกจะเรียกสงครามนี้ว่าสงครามสนามเพาะหรือสงคราม พันธมิตรนั่นเองนะครับเอาละครับพี่น้องครับวันนี้เนี่ยเราพอจะเห็นภาพนะว่า หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับที่อธิบายภาพเนี่ยเป็นหลักฐานของตะวันตกครับเดี๋ยวเราไปดูหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งครับกับการคิดค้นนะครับ สนามเพาะครับซึ่งสนามเพาะเนี่ยนะครับเกิดขึ้นนะครับในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับพี่น้องผู้ศรัทธาครับเกิดขึ้นในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งระหว่างการรบนะครับของเยอรมันกับกลุ่มพันธมิตรในเวลานั้นนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับครับว่าเยอรมันเนี่ยนะครับแนวรบทางด้านตะวันตกใช้สนามเพาะครับในการรบนะครับและสนามเพาะนี่เรียกได้ว่านะครับใช้สนามเพาะในการหลบการโจมตีนะครับของเครื่องบินจากฝ่ายสัมพันธมิตรก็ดีหรือหลบการโจมตีนะครับจากอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เป็นอาวุธหนักๆนะครับปืนยิงวิถีโค้งนะครับปืนยิงเขาเรียกว่าปืนยิงปืนคอพี่น้องครับในการต่อสู้ในการรบดังนั้นครับหนึ่งในนะครับ ก <coughs> ลุ่มประเทศนะครับที่มีการ รับรองนะครับกับการทำสงครามสนามเพาะครับนั่นคือประเทศเยอรมนีในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งพี่น้องจะเห็นนะครับจากแผนที่ครับที่ผมได้หยิบยกให้กับพี่น้องได้เห็นครับว่าเยอรมันครับก็พยายามที่จะจัดระเบียบสนามเพาะนะครับกับกระบวนการขุดครับว่าตรงไหนนะครับที่จะเป็นจุดปฐมพยาบาลในสนามเพาะตรงไหนที่จะเป็นจุดโจมตีนะครับกับกลุ่มทหารราบที่จะบุกเข้ามานะครับทางดินแดนตะวันตกของเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครับถ้าหากดูจากเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์นะครับต้องบอกเลยครับว่าเหตุการณ์สงครามคอนดักเกิดก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งในเยอรมันอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นครับพี่น้องครับต้องบอกก่อนเลยครับว่า <coughs> ตำราตะวันตกนะครับอาจจะยอมรับการทำนะครับสนามเพาะของเยอรมันกับการจัดการการดำเนินการรบนะครับด้วยกับสนามเพาะแต่ต้องบอกเลยครับว่าบุคคลที่คิดค้นนะครับแล้วก็ทำหน้าที่ในการแนะนำนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในการใช้สนามเพาะในเวลานั้นจากการปิดล้อมนะครับของกลุ่มชาวกุเรชก็ดีนะครับหรือกลุ่มต่างๆที่อยู่ในเมือง มักกะห์นะครับที่ปิดล้อมเมืองมะดีนะห์นะครับนั่นคือท่านซัลมานอัลฟาริซีนะครับแนะนำท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในการใช้สนามเพาะครับในการที่จะ ต่อสู้นะครับรบนะครับในเวลานั้นจากการปิดล้อมนะครับของชาวมักกะห์นะครับดังนั้นครับเดี๋ยวเราไปขึ้นนะครับแผนที่นะครับในเวลานั้นเลยครับว่า เมืองมะดีนะห์เนี่ยถูกนะครับปิดล้อมนะครับจากชาวมักกะห์อย่างไรและหนึ่งในเผ่านะครับที่ทำหน้าที่ในการปิดล้อมในเวลานั้นก็คือชนเผ่ากุเรชครับต้องบอกกันเลยครับเห็นไหมครับว่ากลุ่มชนเผ่าต่างๆนะอยู่ล้อมรอบเมืองมะดีนะห์เป็นที่เรียบร้อยนะครับบริเวณนะครับกลุ่มซาลานะครับกลุ่มบานีกุรยะกุไรซะนะครับนะเนี่ยก็เป็นหนึ่งในบันทึกนะครับหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับที่เราได้เห็นครับว่าเมืองมะดีนะห์เนี่ยถูกปิดล้อมนะครับที่สำคัญที่สุดครับ ท่านนะครับซัลมานอัลฟาริซีเนี่ยก็ได้นำเสนอนะครับให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในการขุดสนามเพาะล้อมรอบเมืองมะดีนะห์ครับการขุดสนามเพาะในการรบนะครับสามารถป้องกันนะครับศัตรูเนี่ยได้หลายอาวุธยุทโธปกรณ์เลยครับไม่ว่าจะเป็นหอกที่พุ่งมาหรือจะเป็นธนูนะครับคมหอกคมธนูเนี่ยก็สามารถที่จะป้องกันได้ที่สำคัญที่สุดสามารถป้องกันการโจมตีจากเหล่าบรรดาทหารม้าหรือทหารที่ใช้นะครับพาหนะเป็นอูฐในการโจมตีได้อีกด้วยนะครับดังนั้นครับสัตว์เนี่ยจะไม่สามารถที่จะโจมตีนะครับเลยบริเวณสนามเพาะไปได้เพราะเป็นหลุมครับและสัตว์เหล่านั้นเนี่ยสนามเพาะนี่ใหญ่แล้วก็ลึกนะครับยิ่งไปกว่านั้นครับต้องบอกก่อนเลยว่าในสงครามนี้นะครับ เหล่าบรรดาชาวอาหรับนะครับก็มีกลุ่มชาวเปอร์เซียนะครับเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะร่วมมือนะครับในการรบในครั้งนี้ด้วยนะครับเหตุผลในการต่อสู้กันครับเหตุการณ์ส่วนใหญ่นะครับคือการ แก้แค้นนะครับของชาวกุเรชที่ต้องการที่จะทำให้มุสลิมเนี่ยพ่ายแพ้ในเวลานั้นนะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยครับว่าเป็นเหตุการณ์นะครับที่เป็นการรบนะครับที่อยากจะให้พี่น้องได้เห็นนะครับว่าอิสลามเราเนี่ยนะครับเป็นศาสนานะครับที่ได้รับฮิดายะห์นะครับในการรบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่งในแผนการรบนั้นนะครับที่ ถูกบันทึกเอาไว้ในหน้าประวัติศาสตร์โลกนั่นคือสนามเพาะครับการใช้สนามเพาะเป็นยุทธวิธีในการรบอิสลามนะครับเป็นต้นตำรับในการใช้สนามเพาะในการรบไม่ใช่ชาติมหาอำนาจนะครับในการรบในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สำคัญที่สุดครับการใช้สนามเพาะนะครับเเป็นการจัดหมวดหมู่นะครับ ทหารต่างๆนะครับให้สามารถที่จะอยู่นะครับ ตั้งรับกลุ่มศัตรูต่างๆที่มีจำนวนมากได้นะครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าในสงครามครั้งนี้นะครับผู้ที่ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับไม่ใช่อิสลามนะครับเดี๋ยวขึ้นนะครับภาพนะครับ ตารางนะซึ่งเป็นตารางที่อยากจะหยิบยกครับว่า คู่สงครามครับระหว่างมุสลิมกับชนเผ่าต่างๆในมักกะห์มีใครบ้างนะครับนอกจากคู่สงครามแล้วพี่น้องผู้ศรัทธาครับเรายังจะเห็นนะครับว่าผู้บังคับบัญชาในการรบในเวลานั้นนะครับในฝั่งของอิสลามนะครับคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านอาลีบินอบีตอเลบนะครับท่านซัลมานอัลฟาริซีนะครับและในส่วนของนะครับชาวกุเรชนะครับหัวหน้าชาวยิวที่อยู่ฝั่งนครมักกะห์นะครับท่านอบูซุฟยานนะครับในเวลาต่อมาก็มาเข้ารับอิสลามนะครับแล้วก็เป็นทหารร่วมรบนะครับในสงครามที่ในสงครามของมุสลิมด้วยนะครับในเวลาต่อมานะดังนั้นเนี่ยสงครามคอนดักครับถือเป็นต้นตำรับนะครับของสงครามในการที่จะใช้นะครับสิ่งที่เรียกว่าสนามเพาะในการรบนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากจะอธิบายแล้วก็บอกกับพี่น้องผู้ศรัทธานะครับว่าสงครามครั้งนี้ถึงแม้ว่ามุสลิมนะครับจะมีน้อยเพียงแค่ สามพัน นายซึ่งไปรบกับ หนึ่งหมื่น นายแต่ฝ่ายที่ได้รับความเสียหายครับคือฝ่ายของ กุเรชนะครับชาวกุเรชชาวเผ่าชาวยิวนะครับและชนเผ่าอื่นๆที่อาศัยอยู่ในเมืองมักกะห์นะครับและเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่ ต้องบอกเลยครับว่า อิสลามเรานะครับก็ได้รับความร่วมมือนะครับในการรบในการปกป้องเมืองมะดีนะห์นะครับจากชาวมุฮัยิรีนด้วยนะครับนี่จึงเป็นปัจจัยหนึ่งครับที่สำคัญเลยครับที่อยากจะหยิบยกนะครับว่า สงครามสนามเพาะนะครับถือเป็นปัจจัยสำคัญครับในการที่จะบอกได้เลยครับว่าอิสลามนะครับคือต้นตำรับต้นแบบนะครับในการทำสงครามสนามเพาะนะครับและที่สำคัญที่สุดครับบุคคลที่แนะนำนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับนั่นก็คือนะครับท่านซัลมานอัลฟาริซีนะครับเป็นผู้ที่แนะนำนะครับวิธีการในการใช้สนามเพาะในการรบนะครับเนื่องจากว่าถูกปิดล้อมทั้งหมดจะได้ไม่ถูกทหารม้าบุกโจมตีเข้ามาทหารที่ใช้ยานพาหนะจากอูฐคมหาบคมหอกคมดาบนะครับและคมธนูเนี่ยที่ ยิงเข้ามาหรือเขวี้ยงเข้ามาเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะเป็นปราการในการป้องกันนะครับบริเวณภายใต้สนามเพาะได้นะครับนี่จึงเป็นเหตุการณ์สำคัญนะครับที่ต้องบอกเลยครับว่าในสงครามคอนดักของมุสลิมนะครับหรือตะวันตกเนี่ยมักจะบันทึกว่าสงครามสนามเพาะบ้างหรือสงครามพันธมิตรในตะวันออกกลางบ้างนะครับสงครามเหล่านี้พี่น้องครับคือสงครามเดียวกันแต่ตะวันตกเนี่ยให้คำบัญญัติความอีกแบบหนึ่งนะดังนั้นเนี่ยเมื่อพยายามที่จะผมก็พยายามที่จะอ่านหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับทั้ง แนวคิดนะครับที่ให้พี่น้องได้เห็นว่าเนี่ยตะวันตกเขาก็พยายามจะเคลมนะครับว่า สนามเพาะเนี่ยเยอรมันเนี่ยแหละเป็นผู้คิดค้นคิดค้นนะครับในการรบในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมีหนังสือมีตำราเขียนออกมามากมายเลยทีเดียวนะครับแต่ลืมไปหรือเปล่าครับว่าในอาหรับตะวันออกกลางเนี่ยนะครับในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับยังมีสงครามคอนดักซึ่งใช้สนามเพาะครับในการรบอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรับสายพี่น้องสักครู่หนึ่งนะครับ สลามอะลัยกุมครับ ครับผม ใช่ครับออกสดตอนนี้เลยครับ ครับ ใช่ครับ ครับอัลฮัมดุลิลละห์นะ ครับได้ครับเป็นสองกองทุนก่อนไม่เป็นไรนะ ครับยะซากัลลอฮุค็อยรอนนะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนคุณงามความดีนะครับให้มีริสกีเพิ่มพูนทุกดวงทุกอามันเป็นที่ตอบรับนะครับ ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีนะครับจากอ่อนนุชครับอ่อนนุชนะอ่อนนุชนี่เรียกได้ว่าติดตามรายการฟังรายการของเราอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็ ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับกับเรื่องราวนะครับในวันนี้ที่ได้นำเสนอเช่นเดียวกันนะครับก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ติดตามรายการนะครับในทุกๆเย็นวันเสาร์นะครับเสมอมาเลยนะครับสัปดาห์ที่แล้วก็ติดตามด้วยนะวันนี้ก็เป็นเนื้อหาสาระที่ต่อเนื่องนะครับกับเรื่องราวของสงครามนะครับในอิสราเอลปาเลสไตน์นะครับผมก็พยายามจะอธิบายถึงเรื่องของการใช้หลุมหลบภัยหรือการใช้หลุมนะครับหรือเราเรียกว่าสนามเพาะเนี่ยในการต่อสู้ในการสู้รบและอิสลามก็เป็นต้นแบบนะครับก็อยากจะหยิบยกเรื่องราวของหลักฐานแล้วก็เหตุผลต่างๆให้กับพี่น้องได้ทราบกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากอ่อนนุชนี่ร่วมสนับสนุนมาสองกองทุนหกร้อยบาทนะครับก็กองทุนละสามร้อยนะครับสองกองทุนนะครับลดไปเหลือ สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง กองทุนนะครับก็ต้องกล่าวคำว่ายะซากุมุลลอฮุคอยรอนนะครับขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับตอบแทนคุณงามความดีนะครับให้มีริสกีเพิ่มพูนทุกดุอาทุกอามันเป็นที่ตอบรับนะครับขอให้หัวใจยืนหยัดยึดมั่นนะครับบนหนทางของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับดังนั้นครับพี่น้องครับ การบันทึกนะครับเรื่องราวของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในวันนี้ที่หยิบยกมาให้กับพี่น้องผู้ศรัทธานะครับต้องบอกก่อนเลยครับว่า เมืองมะดีนะห์นะครับถึงแม้จะถูกปิดล้อมนะครับถึงแม้ว่าชาว ผู้ศรัทธานะครับอย่างมุสลิมเราเนี่ยจะมีทหารเพียงแค่ สามพัน นายต่อ หนึ่งหมื่น นายจากบันทึกหลักฐานทางประวัติศาสตร์และในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็ได้มีการบอกถึงเรื่องราวในสงครามครั้งนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยากติดตามนะครับเรื่องราวของสงครามหรือบันทึกนะครับจากเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะครับซึ่งผมก็พยายามจะหยิบยกนะครับแล้วก็ย่อยเรื่องราวต่างๆให้กับพี่น้องได้ทราบนะครับเราเองเนี่ยก็ต้องรู้นะครับทันตะวันตกด้วยว่าตะวันตกกำลังพยายามใส่ข้อมูลอะไรให้กับคนรุ่นใหม่อย่างเรานะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะตกเป็นเหยื่อนะหรือบางทีเราอาจจะตกเป็นบุคคลนะครับที่ไม่ทราบแล้วก็ไม่รู้ก็ได้แต่ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญครับพี่น้องครับถ้าหากเราอยู่กับโต๊ะครูอยู่กับผู้รู้ครูอาจารย์เราก็สอบถามได้ครับว่าเอ๊ะหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยหรือหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ระบุหรือกล่าวเอาไว้อย่างไรบ้างตะวันตกเขียนเอาไว้ตรงกับเรื่องราวของหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับพี่น้องครับตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญครับที่เราจะต้องเรียนรู้เอาไว้และก็จะได้ทราบนะครับถึงสาเหตุสำคัญในการที่เรานะครับจะต้องเอ่อสร้างนะครับสิ่งที่เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็ชัดเจนให้กับเยาวชนแล้วก็ลูกหลานของเราได้ทราบต่อไปนั่นเองนะครับเอาละครับพี่น้องครับตอนนี้นะครับใครที่ติดตามอยู่ดูอยู่นะครับโทรมาได้ครับเบอร์ของผมศูนย์ หก หนึ่ง สาม เก้า สาม ศูนย์ สอง ห้า หนึ่งนะครับกับสามนาทีสุดท้ายนะครับในรายการ ANURAK NEWS ในวันนี้นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับในวันนี้นะครับผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่ติดตามอยู่ใน Facebook นะครับก็สามารถทักทายคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับเอาละครับก่อนจากลากันไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้ทีมงานนะครับขึ้นนะครับแผนผังเมืองมะดีนะห์สักนิดหนึ่งนะครับอยากจะให้พี่น้องได้เห็นครับ ว่ากองกำลังนะครับของ กลุ่มนะครับในเมืองมักกะเนี่ยที่มีมากกว่า หนึ่งหมื่น นายเนี่ยมีกองกำลังอะไรบ้างและกองกำลังเหล่านั้นนะครับมีเป้าหมายอะไรในกระบวนการในการสู้รบนะครับนั่นคือนะครับเป้าหมายนั้นคืออยากจะยึดเมืองมะดีนะห์อยากจะปราบปรามนะครับเหล่าบรรดาผู้ศรัทธานะครับอย่างมุสลิมนั่นเองนะครับทีนี้ไปดูกองกำลังกันสักนิดหนึ่งนะครับที่มีการถูกระบุเอาไว้นะครับอบูซุฟยานเนี่ยซึ่งเป็นแม่ทัพในเวลานั้นนะครับมีการเกณฑ์กองกำลังทหารมาถึง สี่พัน นาย ทหารม้าอีกสามร้อยนายและทหารที่ใช้อูฐอีก หนึ่งพันห้าร้อย นายนะครับจากตรงนี้นะครับดูดูรวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับก็คือประมาณ ห้าพันแปดร้อย นายแล้วนะครับอันนี้คือกองกำลังจากอบูซุฟยานอย่างเดียวเลยนะพี่น้องผู้ศรัทธาครับ และกองกำลังที่เพิ่มเติมนะครับจากชาวยิวนะครับอีก สองพัน นายนะครับกองกำลังในเมืองมะดีนะห์ในเมืองมักกะห์นะครับในเมืองมักกะห์ซึ่งนะครับถูกระบุเอาไว้นะครับเพิ่มเติมมาอีกเจ็ดร้อยนายนะครับและหกร้อยนายนะครับรวมๆกันแล้วนะครับหลากหลายชนเผ่ารวมๆกันเป็น หนึ่งหมื่น นายในการต่อสู้นะครับกับอิสลามในเวลานั้นนะครับและหวังที่จะยึดเมืองมะดีนะห์แต่ก็ทำไม่สำเร็จครับเพราะการใช้สนามเพาะนะครับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผ่านการแนะนำของท่านซัลมานอัลฟาริซีนะครับและที่สำคัญที่สุดเป็นฮิดายะห์จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับนี่จึงเป็นปัจจัยสำคัญครับกับการสู้รบในสงครามคอนดักนะครับซึ่งตะวันตกจะใช้คำว่าสงครามพันธมิตรหรือนะครับสงครามสนามเพาะนั่นเองนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่ายะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ ANURAK NEWS ในวันนี้นะครับใครที่จะร่วม ปิดนะครับกองทุนตรงนี้หากถูกใจเนื้อหาสาระนะครับโทรมาร่วมแสดง ความคิดเห็นได้นะครับโทรมาร่วมสนับสนุนเติมเต็มกันได้นะครับและที่สำคัญที่สุดสามารถที่จะนะครับ คอมเมนต์นะครับในเรื่องราวต่างๆเพื่อให้มีการพัฒนาต่อไปในส่วนของรายการได้นะครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องกล่าวคำว่ายะซากุมุลลอฮุค็อยรอนนะครับกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ ANURAK NEWS ในวันนี้นะครับขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับประทานความสุขนะครับสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับและให้พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านนั้นมีริสกีที่เพิ่มพูนทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับจากลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์